กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ทางทิศเหนือของแม่น้ำแห่งสวรรค์อามาโนะคาวะหรือที่รู้จักกันอีกชื่อว่าทางช้างเผือก มีลูกสาวของกษัตริย์ผู้ปกครองสวงสวรรค์ ชื่อว่าอินุฮิเมะ
สวัสดี เราชื่ออินุฮิเมะ เราชอบทอผ้า แถมทอผ้าได้เก่งมากๆด้วย แต่ว่าเราเหงาจังเลย <sighs> อยากมีแฟนกับเขาสักคนจังเลยนะ
นางเป็นผู้ที่ทอผ้าได้งดงาม และเป็นที่ชื่นชอบของพระบิดา ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงให้เจ้าหญิงทอผ้าอยู่ตลอดเวลา จนไม่มีโอกาสได้พบปะสังสรรค์กับใคร หรือมีความรักเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ
ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวพ่อจะหาแฟนให้ลูกเองนะ
ขอหล่อๆเลยนะคะท่านพ่อ
นานวันเข้า พระบิดาก็รู้สึกเป็นห่วง จึงให้นางได้มีโอกาสพบกับคนเลี้ยงวัว วีวีโบชิ ที่อาศัยอยู่อีกฟากของแม่น้ำ
สวัสดีเราพระเอกของเรื่องคนเลี้ยงวัววิวิโบชิสุดเท่ อุ้ย นั่นใครอ่ะ น่ารักจุงเบย
ตายแล้ว เท่จังเลยค่ะ เขินไปหมดแล้ว
เฮ้ยคนสวย ถ้าไม่มีแฟนแล้วก็มาคบกับพี่ไหมล่ะ
แต่เราเพิ่งเจอกัน
แต่พี่มีวัวสองร้อยตัว
ตกหลุมรักเลยค่ะ
ทั้งสองได้พบกันไม่นานก็ตกหลุมรักและแต่งงานกัน ด้วยความรักที่ทั้งคู่มีต่อกัน เมื่อแต่งงานแล้ว ต่างคนก็ต่างสนใจอีกฝ่าย จนไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง อินุฮิเมะไม่ทอผ้า วีวีโบชิก็ไม่ไปเลี้ยงวัว ปล่อยให้วิ่งเพ่นพ่านไปทั่ว
ที่รักขา
ขาที่รัก
ที่รักรู้เปล่า เขารักที่รักสุดๆเว้ย
จริงเหรอ แต่เขารักที่รักมากกว่าอีกนะ
ไม่จริง เขารักที่รักมากกว่า
ไม่ เขารักที่รักมากกว่า
ไม่ไม่ไม่ เขารักที่รักมากกว่า
เขามากกว่า ทำไมไม่เชื่อวะ
โอ้ย จีบกันอยู่นั่นแหละ งานการไม่ทำ ดูสิ ผ้าก็ไม่ยอมทอ วัวที่เลี้ยงก็หนีไปทั่ว มานี่เลย มานี่เลย มากับป่าปี ไม่ต้องไปอยู่กับไอ้คนเลี้ยงวัว ไม่เอาอ่าวนี่
ท่านพ่อจะพาลูกไปไหนน่ะ ปล่อยนะ
ที่รัก อย่าไปนะ
จนกษัตริย์แห่งสวงสวรรค์ทรงกริ้ว จับทั้งคู่แยกกันให้อยู่กันคนละฟากของแม่น้ำแห่งสวรรค์ อินุฮิเมะเสียใจมาก จึงขอร้องพระบิดาให้ได้พบกับวีวีโบชิอีกครั้ง
ฮือฮือฮือ หนูขอร้องละท่านพ่อ หนูรักที่รักมาก หนูขอเจอที่รักสักครั้งจะได้ไหมคะ
เออ ก็ได้ก็ได้ พ่อทนเห็นลูกเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ แต่ว่า
พระบิดาจึงอนุญาตให้ทั้งคู่ได้พบกันปีละครั้ง ในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของทุกปี ซึ่งก็คือวัน tanabata โดยมีข้อแม้ว่าอินุฮิเมะจะต้องกลับมาขยันทอผ้าให้เสร็จ จึงจะสามารถพบสามีได้
เย่ จะได้เจอที่รักแล้ว
แม้ทั้งสองจะมีโอกาสได้พบกัน แต่ก็ไม่อาจข้ามแม่น้ำแห่งสวรรค์ไปหากันได้ ได้แต่มองหน้ากันอยู่คนละฝั่ง เจ้าหญิงทอผ้าอินุฮิเมะจึงได้แต่นั่งร้องไห้ แต่แล้วก็มีฝูงหมากางเขนบินผ่านมา
ฮือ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  ทั้งที่ที่รักอยู่ตรงหน้าเราแท้ๆ แต่เราไม่สามารถไปหาที่รักได้ ทำไมโลกใบนี้ถึงโหดร้ายขนาดนี้ ฮือฮือฮือ ไอพ่อบ้า ฮือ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  ไอทางช้างเผือกบ้า ฮือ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 
อย่าร้องไห้ไปเลยนะ
ท่านหมากางเขน
ท่านก็ใช้ข้าเป็นสะพานซะสิ
เอ๊ะ
เหยียบข้าสิ เหยียบข้าเลย เหยียบลงมาที่แผ่นหลังของข้า แล้วก้าวเข้าไปหาที่รักของท่านเลยสิ
เอ๊ะ
อย่าร้องไห้ไปเลยนะสาวน้อย
ท่านหมากางเขน
ก็แล้วทำไมเจ้าถึงไม่ใช้ข้าเป็นสะพานล่ะ
เอ๊ะ
เหยียบข้าสิ เหยียบข้าเลย เหยียบลงมาที่แผ่นหลังของข้า แล้วก้าวไปหาที่รักของท่านซะสิ
อืม เข้าใจแล้ว
ที่รัก
ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน
ด้วยความสงสาร ฝูงหมาป่ากางเขนจึงอาสาใช้ปีกของพวกตนเป็นสะพานให้ทั้งคู่ได้ข้ามไปพบกัน ทว่าหากวัน tanabata ปีใดฝนตก ฝูงหมาป่ากางเขนนั้นก็จะไม่ได้บินผ่านมา ทำให้เจ้าหญิงทอผ้าอินุฮิเมะและคนเลี้ยงวัววีวีโบชิต้องรอจนกว่าจะถึงวัน tanabata อีกปี จบ